เช้านี้นะคะ ป้าทุนดีรดน้ำต้นไม้อะค่ะ ต้นมะลิที่อยู่ในกระถางอะค่ะ ขาวเต็มต้นไปหมดเลยอะ ในที่สุดก็ต้องหยิบกล้องมาบันทึกภาพไว้ แล้วก็เก็บดอกที่บานแล้วมาใส่ขันเล็กๆไว้ กลิ่นของมะลิเนี่ยมีความแปลกตรงที่ถ้าใครไปอยู่ต่างแดนนะคะ ได้กลิ่นมะลิเนี่ย ต้องนึกถึงบ้าน คิดถึงบ้านจนน้ำตาแทบไหลอะค่ะ ป้าคิดว่าความรู้สึกอันเนี้ย เหมือนเหมือนกันทุกคนน่ะ ป้าก็เช่นเดียวกันนะคะ ได้กลิ่นมะลิแล้วคิดถึงบ้านจริงๆอะ อันนี้ป้าเอ่อเก็บภาพให้ดูว่าในกระถางเล็กๆค่ะ แต่ป้าใส่ขี้วัวนะ แล้วก็ช่วงนี้รดน้ำเขาชุ่มฉ่ำเลยค่ะ เพราะแดดร้อนจัด เขามีดอกทุกกิ่งเลยอะ เอ่อต้นอื่นๆก็ยังมีดอกคล้ายอย่างนี้นะคะ แต่ไม่มากเท่าต้นนี้ เดี๋ยวป้าก็จะรดน้ำพรวนดินต้นอื่นๆ แล้วก็ใส่ขี้วัวให้เขาค่ะ เอ่อน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเขาก็ชอบนะ น้ำหมัก อี เอ็ม อ่ะ ป้าก็สลับให้ให้เขาค่ะ คือต้องดูแลกันน่ะ พูดง่ายๆ ดอกใหญ่มากค่ะ ออกมาเป็นกระจุกเลยนะ คิดถึงข้าวแช่ค่ะ เดี๋ยวเที่ยงนี้ป้าต้องไปหาข้าวแช่มารับประทานแล้วล่ะ <coughs> กลิ่นมะลิกับข้าวแช่เป็นของคู่กันนะคะ ดูสิคะสวยไหม เอ่อแต่ละกิ่งอ่ะมีสี่ห้าดอก แล้วก็พร้อมที่จะบาน ในวันพรุ่งนี้อีกค่ะ ต้องตัดกิ่งนะคะ แล้วก็รดน้ำพรวนดินเสมอๆค่ะ นี่ของแถมค่ะ มาเดินป้วนเปี้ยนอยู่กับป้าเนี่ย เอ่อแมวจรน่ะนะคะ จะทำให้ป้าล้มได้ทุกวันน่ะ เขาจะมาเดินป้วนเปี้ยนแล้วก็ข่วนแดะ ข่วนหยอกๆ ทั้งข่วนทั้งกัดเท้าอ่ะ ป้าจึงต้องเปลี่ยนรองเท้าให้มีหัวโตๆ แล้วก็หุ้มปลายเท้า หุ้มเล็บทั้งหมด หุ้มนิ้วทั้งหมดด้วยค่ะ ก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆ ที่เราจับต้องได้ในแต่ละวันนะคะ มาเลยค่ะ มาปลูกต้นไม้ ปลูกมะลิ ปลูกพืชผักสวนครัวที่รับประทานได้นะคะ ชีวิตก็จะมีความสุขไปอีกแบบหนึ่งค่ะ สำหรับคนที่มีพื้นที่ไม่มากอ่ะ ก็ปลูกในกระถางนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามช่องป้าทุนดีมีเรื่องเยอะ